นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีชาวโสดลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคมสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตก เพราะว่านี่คือการอ่านไพ่โดยทั่วไปและไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องขออภัยมากๆที่คลิปของครูมาล่าช้านะคะ มาแล้วดีกว่าไม่มาเนาะนะคะ เดี๋ยวขอไพ่นะคะ 10 ใบนะคะ ขอไพ่ 10 ใบไพ่ตัวตนได้ 10 ถ้วยนะคะ Strength 5 เหรียญ เด็กถือไม้เท้า 4 ถ้วย อัศวินถือดาบ Wheel of Fortune The Hermit 1 ถ้วยและ The Lovers ว้าว สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ไพ่นะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้สวยงาม perfect เลยทีเดียวนะคะไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ 10 ถ้วยนะคะ คุณคาดหวังในเรื่องของทางด้านความรักอยู่พอในสมควรในระดับหนึ่งนะคะ ชาวพฤษภนะ ชั่วโมงนี้คุณอาจจะใช้เวลาในเรื่องของการอยู่กับครอบครัวนะคะ การเรียนรู้การสังคมสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถามว่ามีคนที่อยู่ในสายตาของคุณไหมมีนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่ช้อยที่ดีสำหรับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่แล้วแหละนะคะ มีคนนะคะเข้ามาแล้วนะคะ คนเข้ามาแล้วเป็น The Lover และ1ถ้วยนะ คนคนนั้นที่เข้ามาอาจจะเข้ามาจากในทางด้านการงานหรือการเรียนการศึกษาของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นการที่คุณได้ออกไปท่องเที่ยวนะคะไปพบไปเจอผู้คนนะคะ และอาจจะมีการติดต่อสื่อสารในโลกโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คนที่เป็นคนโสดนะคะ บางคนอาจจะไปเจอคนที่เป็นลักษณะของคนที่เงียบขรึมสันโดษ หรือว่าเป็นคนที่แตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ กับคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ซ่อนเร้นขรึมก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะแสดงนะคะในเรื่องของอารมณ์ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีโมเมนต์ความโรแมนติก อารมณ์ของความรักสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะไปเจอคนในลักษณะแบบนั้นก็ได้ ถามว่าคุณสามารถที่จะ เข้าไปพบปะพูดคุยกับเขาเป็นลักษณะของการโยนหินถามทางนะคะ ได้ไหมมีโอกาสสำหรับตัวคุณอยู่นะคะ ทีนี้ว่ามันจะมีในเรื่องของความแตกต่างกันแล้วนะคะ ทัศนคติหรือเรื่อง อายุช่วงวัยก็ได้นะคะ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เข้าไปศึกษาเข้าไป พูดคุยกับเขาได้มี เขาเรียกว่ายังไง มีสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ในความแตกต่างนี้ไปด้วยกันได้ไหม มีแนวโน้มที่จะไปด้วยกันได้อยู่ แต่ก็ยังไม่ได้แบบเต็มที่นะคะ มีอะไรที่จะต้องแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปค่อยเรียนรู้กันนะคะ เป็น อัศวินถือดาบกับ Hermit ที่มันอยู่ตรงนี้ความแตกต่างนะคะ ทีนี้การติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขานะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่แบบว่ารวดเร็วนะคะ ไม่ได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะ มองเห็นในเรื่องของความแตกต่างนี้อยู่ที่อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นมี ก็เหมือนเขาเรียกว่าเห็น จุด บกพร่องหรือว่าความเขาเรียกว่า ความไม่เข้ากันก็ได้ที่คุณอาจจะว่าตรงนั้นไม่เข้ากับฉันตรงนี้แต่คุณอย่างที่ครูบอกแล้วว่าเป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะดำเนินเดินหน้าเหมือนเขาเรียกว่า มันสตาร์ทเครื่องมันติดแล้วอะสานต่อได้อยู่นะคะสานต่อได้อยู่แต่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะที่รักของครูและ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะเตือนคุณก็คือว่า ช่วงเวลาเนี้ยนะคะของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า ต้องการเพื่อนร่วมเดินทางแต่ การเริ่มเดินทางเนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่เขาเรียกว่ายังไง คนที่คุณรักคนที่คุณชอบคนที่คุณแอบคาดหวังเนี่ยยังไม่สามารถที่จะมาเดินร่วมทางกับคุณได้นะคะบางคนนะกรณีบางคนโสดบางคนอาจจะเกิดความไม่พร้อมบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ หรือว่า อาจจะเป็นในเรื่องของความคาดหวังของคุณก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่ง เอาละเดินทางไปร่วมกันได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ทั้งตัวคุณและคนที่คุณคาดหวังนั้นต่างฝ่ายต่างอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆก็ได้นะคะในเรื่องของการเรียนรู้การค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะคะถามว่าสานไมตรีกันได้สานได้แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่ครูเห็นก็คือมันเป็นช้อยมันเป็นทางเลือกอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะมีคนที่เขาสนใจอยู่มากกว่า1คนและตัวคุณเองก็เหมือนกันฉะนั้นช่วงเวลานี้เรียนรู้ได้แต่มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะบางคนที่เริ่มต้นมาแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นทางที่จะไปกันต่อก็ได้ก็มีนะคะเพราะว่า มีไพ่5เหรียญแล้วก็4ถ้วยที่มันอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆของคุณนะคะ กรณีคนที่อยากจะกลับไปสานสัมพันธ์ต่อกับคนเก่าๆนะคะ จะมีแนวโน้มที่ เป็นในทิศทางที่มันดีไหม เป็นจังหวะที่ดีของคุณไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่ไม่ได้อยากกลับไปหาคนเก่าก็ข้ามช่วงนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ ขอไพ่5ใบค่ะ ไพ่ตัวตนได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ 5 ดาบ 5 ถ้วย ว้าว <laughs> The Death นะคะ แล้วก็ 4 ไม้เท้านะคะ ไม่ต้องกลับไปแล้วที่รักของครู มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับไปมันก็ไม่ work สักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้ จังหวะเวลานี้ครูต้องบอกก่อนนะ จังหวะที่เปิดไพ่ตอนนี้ ไพ่บอกว่ามันจบแล้ว จบแล้วนะคะ คุณเดินหน้าในชีวิตของคุณไปดีกว่า อยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตของคุณดำเนินในเรื่องของท่านที่หน้าที่การงานดำเนินเดินหน้าไปเลยนะคะ เป็นอะไรที่คุณทิ้งไปแล้ว สละไปแล้ว พอกับความสัมพันธ์ตรงนั้นไปเหอะ อย่าไปเสียดายเลยนะคะ อย่าไปเสียดาย คือข้างในลึกๆของตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะมีอะไรค้างๆอยู่ อยากจะกลับมาพูดหรือจะมาอะไร แต่มันเห็นอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้ หรือเป็นไปไม่ได้ไปแล้วในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ดำเนินเดินหน้าไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่า จังหวะโอกาสข้างหน้าถ้าจะเป็นคู่กันจริงๆนะ เดี๋ยวก็กลับมาเองนะคะ จังหวะเวลานี้ให้คุณดำเนินชีวิตของคุณไปข้างหน้าจะดีกว่านะคะ Wheel of Fortune มาแล้วเนาะนะคะ มาดูสำหรับคนที่คาดหวังในความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆนะคะ ว่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอไพ่5ใบนะคะ ในไพ่ตัวตนเป็น The Empress นะคะ 8 ถ้วย ว้าว The High Priestess Hangman โห ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย The Temperance The Temperance นะ คนใหม่ๆที่คุณคาดหวังอาจจะเป็นคนที่เป็นพวกแบบ perfectionist <laughs> พวกสมบูรณ์แบบนะคะ ต้องหรือตัวคุณนั่นแหละต้องการความรักที่เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ คือ ครบเครื่องนะคะ คือทั้งคุณสมบัติรูปสมบัติมาหมดทั้งสวยทั้งหล่อ หรือบุคลิกภาพดีก็ได้ไม่ต้องแบบโอ้โหหล่อหล่อสวยสวยไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่ดูดีอ่ะไม่ใช่ว่าคือ ถึงแม้ว่าจะไม่หล่อหล่อจะไม่สวยสวยนะคะ แต่ เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านหรือว่า บุคลิกภายนอกดูอบอุ่นอะไรอย่างนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่นใครดี พี่ปอยโกศิยพงศ์ก็ได้ ขออภัยพี่บอยด้วยนะคะ คือบุคลิกภาพที่ดีดูอบอุ่นอะไรอย่างนี้นะคะนะคะ คืออาจจะไม่ได้ครบในเรื่องของ บุคลิกภาพแบบรูปสมบัติแต่ว่าดูแล้ว แบบดูอบอุ่น นะคะดูอบอุ่นดูใจดีอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะที่คุณบอกอาจจะครบเครื่องนะคะ ที่แบบ เป็นคนที่เป็น คนคู่ควรกับความรักเป็น เหมาะกับเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนึกภาพไหมนะคะ ทั้งความคิดความอ่านจิตใจเอื้ออาทรคืออบอุ่นดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือครบเครื่องเรื่องของเป็นคุณสมบัติของคนรักที่ดีละกันนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณมองดูว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกลังเลอยู่นะคะว่าจะกระโจนเข้าไปหาคนใหม่คนนี้ดีไหมเพราะว่าเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าเสน่ห์มากเนี่ยนะคะเป็น ราชินีพระจันทร์เป็น The High Priestess นะคะเขาอาจจะเป็นคนครบเครื่องก็ได้เป็นคนที่หล่อก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบเยอะแยะก็ได้นะคะซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเอาละนะคะ คุณอาจจะมีคู่แข่งเยอะ นะคะรู้สึกถึงตัวเองว่า อาจจะไปสู้กับใครเขาไม่ได้ทีนี้ไพ่ดีเป็นเพรสที่มันเป็นตัวตน ก็นั่นก็อาจจะหมายถึงเขาบอกกำลังบอกคุณก็ได้ว่าให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าของตัวของคุณเองนะคะคุณมีดีในตัวของคุณเองนะคะ นะและแฮงแมนที่อยู่ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครืออยู่ในความสัมพันธ์นี้และอาจจะ กำลังเอาตัวเองไปยึดติดอยู่กับคนคนนี้คนหนึ่งก็ได้ด้วยเสน่ห์ของเขาที่มียั่วยวนใจของคุณคุณอาจจะเล็งเขาไว้คนเดียวก็ได้หรือว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบ คุณหลงรักปักจิตปักใจอยู่กับเขาอยู่ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันกับคุณแตกต่างในเรื่องของทัศนคติหรือว่าในเรื่องของภาษานะคะในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีศาสนาอะไรก็ได้ที่มีความแตกต่างกันอยู่แต่ในนี้ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาสักขนาดนี้นะไพ่ใหญ่ขึ้นมาสักขนาดนี้นะ คุณอาจจะมองในสถานการณ์ที่มันกลับกันก็ได้นะแทนที่จะมานึกถึงว่าคุณค่าในตัวของ เขา มีอะไรยังไงที่ตัวเองไม่มีเท่าเขานะคะ คุณอาจจะมองกลับกันมาถึงคุณค่าในตัวของคุณเองก็ได้ที่คุณจะสามารถที่จะ สร้างมันขึ้นมาได้คุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไรดีอย่างที่ครูพูดอยู่ประจำว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นอะไรยังไง ไม่ต้องไปสนใจที่ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับตัวของคุณเองนะคะทีนี้ว่า ความรักความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังตรงนี้อาจจะใช้เวลานะคะ นะฉะนั้นให้เวลากับตรงนี้และเป็นในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกันนะคะฉะนั้น คุณจะสื่อสารกับเขาอย่างไร ให้คุณนะคะเชื่อในสัญชาตญาณของคุณออกแสดงออกในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกความเชื่อมั่นในตัวของคุณออกไปนะคะสื่อสารเขาจากอะไรอะจากเบื้องลึกลึกข้างในของคุณสื่อสารออกไปนี่ว่าการสื่อสารในครั้งนี้คุณอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีนะคะความไม่ชัดเจนที่มันอยู่ตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า นั่นแหละนะคะว่า คุณค่าที่อยู่ในตัวคุณหรือคุณค่าที่อยู่ในตัวเขามันอาจจะไม่ balance กันก็ได้นะคะนี่คือการ balance นะคะนี่คือการปรับสมดุลดังนั้นนั่นแหละ คุณก็มีดีในตัวคุณเขาก็มีดีในตัวเขาคุณก็มีข้อเสียของคุณเขาก็มีข้อเสียของเขานั้น นะ balance นะคะคุณค่าที่คุณคู่ควรแล้วก็ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่3ใบนะคะ สรุปมาว่า ราชินีถือดาบ4เหรียญและ1ถ้วยโอเคนะคะ บางในกรณีบางคนอาจจะเคยผิดพลาดผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วก็ยังยึดติดนะคะกับสิ่งเดิมๆนะคะการไม่ละไม่วางไม่ปล่อยหรือว่า เป็นในเรื่องของการหวงความโสดของตัวเองก็ได้มีพื้นที่ส่วนตัวสูงมีเงื่อนไข ให้กับตัวเองเยอะตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองนู่นนี่นั่นสารพัดต้องนั่นต้องเป็นคนดีต้องซื่อสัตย์ต้องรักเดียวใจเดียว ต้องหน้าที่การงานแบบนั้นต้องคุณสมบัติแบบนี้เข้ากันได้แบบนั้นคือมีเงื่อนไขให้กับตัวเองเยอะจนไม่สามารถที่จะเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ใหม่เขาบอกให้คุณเปิดใจให้กับความรักหยิบยื่นความรักความจริงใจนะคะเปิดใจให้กับตัวเองให้โอกาสตัวเองและเปิดใจให้กับคนที่จะเข้ามาถึงตัวคุณด้วยอย่าสร้างเงื่อนไขอะไรให้กับตัวเองเยอะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางคนอาจจะมีช้อยมีทางเลือกให้กับตัวเองเยอะอาจจะเป็นทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะยึดติดกับ บางสิ่งบางอย่างอยู่ทีนี้ว่าคุณก็มีดีในตัวของคุณเองนะคะถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้โอกาสคนใหม่ๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คืออย่าไปสร้างกำแพงให้กับตัวเองหรือว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่นี้ได้มีโอกาสอยู่มีคนสนใจคุณอยู่นะคะมีคนสนใจคุณอยู่ทีนี้ว่าถ้าคุณ ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะและไม่สร้างเงื่อนไขคุณก็สามารถที่จะมีความรักใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะ เดี๋ยวครูจะขอไพ่นะคะขอข้อความจากจักรวาลให้กับคุณหน่อยเนาะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะขอไพ่หนึ่งใบหนึ่งใบไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งใบ คือไพ่หนา <laughs> เอาล่ะจักรวาลอยากบอกว้าว listen with your heart โอ้โห สุดยอด ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ นะคะ ทีนี้ว่า คุณจะรู้ได้อย่างไร ก็นั่นแหละสัญชาตญาณของคุณนะคะ นะ เสียงหัวใจของคุณนะอย่าไปฟังความคิด <laughs> นะคะให้ดึงพลังงานทางด้านจิตใต้สำนึกของคุณออกมาว่าคุณต้องการอะไรต้องการคนแบบไหนนะคะถ้าคุณต้องการคนแบบไหนคนรักแบบไหนคุณก็โปรแกรมนะคะสมองของคุณ โปรแกรมว่า นะคุณก็ list มาสินะคะคนรักของฉันเป็นแบบนี้แต่คุณเมื่อคุณ list มาแล้ว list ว่าต้องการคนรักอย่านะอย่าแบบ ไม่เอาคนเจ้าชู้ อย่าแบบโปรแกรมแบบนี้ไม่ดีคุณต้องบอกว่า คุณมีคนรักที่เป็นคนรักที่รักเดียวใจเดียวกับคุณคนรักของคุณมีเวลาให้กับคุณ คนรัก ใส่ใจคุณนะ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างและ บอกคุณสมบัติของตัวคุณเองด้วยเวลาที่เขาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะว่าคุณ จะเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขเป็นคนที่ผลักดันให้เขา มีพัฒนาการทางด้าน จิตวิญญาณข้างในก็ได้แล้วเติบโตไปด้วยกันนะคะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปข้างในร่วมกันนะคะแล้วก็ เป็นเสมือนเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคือการโปรแกรมเข้าไปในดวงจิตของคุณด้วยการพูดออกมาให้สมองของคุณได้รับรู้นะคะพร้อมกับการจินตนาการด้วยนะคะไพ่เป็นลักษณะของคุณต้องอาศัยจินตนาการนะคุณต้องจินตนาการถึงอะไรคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการด้วยนะคะคุณจะไปเจอเขาที่ไหนเจอเขาคนนั้นได้อย่างไรความสัมพันธ์จะเติบโตทิศทางไหนคุณต้องการให้รูปแบบความสัมพันธ์เป็นยังไง สมมติว่า คนคนนี้ที่จะเข้ามาคุณจะพร้อมที่จะเรียนรู้คือสมมติว่า ภายใน3เดือนนี้ถ้าเรียนรู้ถ้าไปกันต่อได้คุณ บอกกับตัวเองว่าถ้า3เดือนคนที่เข้ามาแล้วผ่านเกณฑ์ตรงนี้ของคุณไปได้นั่นหมาย เขา คือเป็นลักษณะของเป็นคู่แท้ของคุณคุณกำหนดไปเลยตามเป็น step step ไปนะ6เดือนถ้าเรียนรู้กันนะคะก็พากันเข้าไปในครอบครัวของเขาต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ครอบครัวกันและกันครอบครัวพอเข้ากันได้ภายใน6เดือนปุ๊บ หลังจากนั้น1ปีนะคะ ก็วางแผน ในเรื่องของ อนาคตร่วมกันจะเก็บหอมรอมริบเริ่มละที่จะสร้างนะอาจจะ คุณอาจจะเมคว่าเดี๋ยวทำธุรกิจร่วมกันอะไรต่างๆนะพอครบภายใน2ปีถ้ามันไปกันได้เรียนรู้ความ เข้าใจกันภายใน2ปีนี้ ถ้าเป็นเข้ากันได้ปุ๊บก็จะนำไปสู่การแต่งงานเนี่ยค่ะคือโปรแกรมเข้าไปทีละนิดทีละนิดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ คุณต้องการอะไรยังไงให้คุณจินตนาการและเขียนออกมาแล้วโปรแกรมเข้าไปนะฟังเสียงหัวใจของคุณเรียกร้องต้องการคนแบบไหนอะไรยังไงก็นะคะ โปรแกรม ความต้องการนั้นของคุณเข้าไปแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ครูจะเสริมไปก็คือว่า คุณต้องเชื่อมั่นคุณต้องศรัทธามากว่า สิ่งที่คุณโปรแกรมลงไปนั้นน่ะมันเป็นไปได้นะคุณมีคุณค่าที่คู่ควรกับสิ่งที่คุณโปรแกรมลงไปฝากไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีเสมอมาสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันและถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูดาวนะคะครูดาวก็มีความรู้หลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์ไพ่ทาโร่โหราศาสตร์เลกิโตเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ยูเรเนียน ช่วงเวลานี้ครูก็จัดโปรโมชั่นลด 50% เพียงปีละครั้งเท่านั้นลด2เดือนก็คือกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะลด2เดือนถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ID Line สอบถามจองคิวดูดวงเพิ่มเติมได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย